สวัสดีครับนักศึกษาทุกคนครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงบทที่แปดกันนะครับวิชากระบวนการเคมีอุตสาหกรรมในเรื่องของการผลิตปุ๋ยเคมีซึ่งในบทนี้นะครับเราจะมีทั้งหมดสองคลิปด้วยกันที่อาจารย์จะพูดถึงต่อไปเป็นคลิปที่หนึ่งซึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับปุ๋ยแล้วก็การผลิตปุ๋ยไนโตรเจนส่วนในคลิปที่สองนะครับซึ่งเดี๋ยวจะลงให้ ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของการผลิตปุ๋ยฟอสฟอรัสและก็ปุ๋ยโพแทสเซียมดังนั้นเรามาเริ่มต้นจากในคลิปที่หนึ่งกันนะครับก่อนอื่นเราต้องมารู้จักกับ ปุ๋ยกันก่อนว่าปุ๋ยคืออะไรนะครับก็ต้องเท้าความว่าประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นประเทศที่เป็นประเทศการเกษตรเป็นอาชีพที่มีมาตั้งแต่โบราณกาลแล้วนะครับแล้วก็สืบทอดจนมาถึงในปัจจุบันโดยจากการเรียนรู้จะพบว่าการใส่มูลสัตว์ หรือว่าซากพืชซากสัตว์ลงไปในดินเนี่ยจะช่วยทำให้ต้นไม้ที่ปลูกเจริญงอกงามเพราะว่ามูลสัตว์หรือว่าซากพืชซากสัตว์นั้นจะให้สารอาหารกับพืชต่อมามนุษย์เราจึงเรียกซากพืชซากสัตว์ที่ใส่ลงไปในดินว่าปุ๋ยอินทรีย์นะครับแต่ว่าปุ๋ยอินทรีย์นั้นมีธาตุอาหารของพืชอยู่น้อยจึงต้องใช้ปุ๋ยในปริมาณมากทำให้มันไม่สะดวกดังนั้นนะครับจึงมีการคิดค้นวัสดุชนิดใหม่ซึ่งมีธาตุอาหารของพืชอยู่มากและใช้ในปริมาณน้อยมาแทนปุ๋ยอินทรีย์นะครับเราจะเรียกปุ๋ยชนิดนี้เรียกว่าปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยวิทยาศาสตร์ดังนั้นจึงมีคำกล่าวเอาไว้ว่าจะไม่มีสิ่งมีชีวิตถ้าขาดพืชจะไม่มีพืชถ้าขาดสารอาหารดังนั้นปุ๋ยนะครับจึงเป็นสารอาหารที่สำคัญต่อพืช ซึ่งนะครับนิยามของปุ๋ยก็คือวัสดุที่มีธาตุอาหารของพืชเป็นองค์ประกอบเมื่อเติมลงไปในดินแล้วจะปลดปล่อยธาตุอาหารที่จำเป็นแก่พืชเพราะฉะนั้นเราไปดูกันครับว่าธาตุอาหารที่จำเป็นแก่พืชนั้นมีธาตุอะไรบ้าง ก็จะมีธาตุที่เป็นธาตุพื้นฐานเลยครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นคาร์บอน ออกซิเจนแล้วก็ไฮโดรเจนอันนี้คือธาตุพื้นฐานนะครับนอกจากนั้นแล้วยังมีอีก สามชนิดด้วยกันนะครับก็คือกลุ่มแรกเราเรียกว่าพวกธาตุอาหารหลักธาตุอาหารหลักก็คือไนโตรเจนฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียม ซึ่งเป็นธาตุที่พืชต้องการในปริมาณมากแต่ดินนั้นจะมีไม่เพียงพอจึงต้องการเพิ่มเติมจากปุ๋ยนะครับธาตุถัดมาเขาเรียกว่าธาตุอาหารรองธาตุอาหารรองก็คือพืชต้องการในปริมาณมากและในดินก็มีปริมาณมากเพียงพอแล้วนะครับจึงไม่จำเป็นต้องได้รับจากปุ๋ยอีกอย่างเช่นพวกธาตุแคลเซียมแมกนีเซียมแล้วก็ซัลเฟอร์ ธาตุต่อไปครับเรียกว่าธาตุอาหารเสริมอันนี้ก็จะเป็นธาตุที่พืชต้องการในปริมาณน้อยนะครับแล้วก็ในดินนั้นมีปริมาณที่เพียงพอก็จึงไม่จำเป็นต้องรับจากปุ๋ยก็จะมีทั้งหมดเจ็ดธาตุด้วยกันนะครับโบรอนคอราคอรีนคอปเปอร์เหล็ก นะครับแมงกานีสเรดนัมแล้วก็สังกะสี เราไปดูประเภทของปุ๋ยกันครับ อาจารย์ได้เกริ่นไว้ตอนต้นว่าปุ๋ยเนี่ยเราแบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยนะครับได้จากการนำเอาซากพืชซากสัตว์ใส่ลงไปในดินเพื่อเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับดินโดยซากสิ่งมีชีวิตเนี่ยจะค่อยๆสลายตัวอย่างช้าๆแล้วก็ให้ธาตุอาหารออกมา ข้อดีของปุ๋ยอินทรีย์ก็คือจะทำให้ดินเนี่ยเกิดการร่วนซุยทำให้พืชสามารถ ใช้รากของมันเนี่ยนะครับชอนชัยไปดูดซึมน้ำแล้วก็แร่ธาตุสารอาหารได้ดีแต่ข้อเสียของปุ๋ยอินทรีย์ก็มีเหมือนกันก็คือปริมาณสารอาหารเนี่ยหรือธาตุอาหารค่อนข้างต่ำแล้วก็มีสัดส่วนที่ไม่แน่นอนอย่างเช่นเราถ้าเกิดเราใช้ปุ๋ยคอกสมมติปุ๋ยจากจากวัวนะครับอาจจะมีไนโตรเจนเยอะฟอสฟอรัสน้อยอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็นปุ๋ยที่มาจากมูลของหมูนะครับอาจจะมีไนโตรเจน มากฟอสฟอรัสน้อยอะไรอย่างเงี้ยสัดส่วนมันจะไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะให้สารอาหารกับพืช จำเป็นต้องใช้ปุ๋ยในปริมาณมากนะครับซึ่งอาจจะไม่สะดวกกับเกษตรกร ก็จึงมีการผลิตปุ๋ยอีกชนิดหนึ่งขึ้นมานะครับเพื่อที่จะใช้ในการทดแทนปุ๋ยอินทรีย์นั่นคือปุ๋ยอนินทรีย์หรือปุ๋ยเคมีนั่นเอง โดยปุ๋ยเคมีนะครับคือปุ๋ยที่ได้จากการสังเคราะห์ทางเคมีซึ่งจะเติมลงไปในดินเพื่อให้พืชนั้นเกิดการเจริญเติบโต สิ่งที่เรารู้จักกันเกี่ยวกับปุ๋ยเคมีก็คือเราเคยอาจจะเคยเรียนตอนสมัยเราเป็นเด็กๆว่าปุ๋ย เอ็น พี เค ไนโตรเจนฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียมเนี่ยนะครับที่เรารู้จักกันดี ซึ่งในส่วนของปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยอนินทรีย์เนี่ยนะครับอย่างที่บอกว่าได้จากการสังเคราะห์ด้วยกระบวนการทางเคมีประกอบไปด้วยธาตุอาหารที่สำคัญก็คือไนโตรเจนฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียมข้อดีของปุ๋ยเคมีก็คือว่าในปุ๋ยเคมีเนี่ยจะมีธาตุอาหารซึ่งพืชต้องการในปริมาณที่มากกว่าปุ๋ยอินทรีย์รวมมีรวมถึงว่าจะมีสัดส่วนของธาตุที่แน่นอนด้วยนะครับข้อเสียของมันก็คือมันจะไม่สามารถทดแทนปุ๋ยอินทรีย์ได้เนื่องจากว่าการใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยจะทำให้ดินไม่เกิดการร่วนซุยดินจะค่อนข้างแน่นนะครับดินจะไม่ร่วนซุยแล้วก็อย่างหนึ่งเนี่ยปุ๋ยเคมีมักจะไม่มีธาตุอาหารรองแล้วก็ธาตุอาหารเสริมเหมือนกับปุ๋ยอินทรีย์ ในภาพนะครับทางซ้ายขวามือภาพบนนี้ก็จะเป็นปุ๋ยเคมีแบบเป็นเม็ดนอกจากนั้นก็จะมีปุ๋ยเคมีแบบที่เป็นน้ำขายอยู่ด้วย เรามาเปรียบเทียบนะครับความแตกต่างข้อดีข้อเสียของปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็ปุ๋ยเคมีกัน ในเรื่องของ การปลดปล่อยธาตุอาหารปุ๋ยเคมีนั้นจะสามารถปลดปล่อยธาตุอาหารได้ทันทีนะครับเมื่อเราเอาปุ๋ยเคมีใส่ลงไปในดินแล้วทำการรดน้ำเนี่ยก็จะเกิดการสลายตัวของปุ๋ยเคมีแล้วก็ให้ธาตุอาหารออกมาเลย ส่วนถ้าเป็นปุ๋ยอินทรีย์นั้นจะต้องใช้เวลานะครับ ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยจะปลดปล่อยธาตุอาหารออกมาอย่างช้าๆ ในเรื่องของการเตรียมการผลิต ปุ๋ยเคมีจะสามารถสังเคราะห์ได้ด้วยกระบวนการทางเคมี แต่ถ้าเป็นปุ๋ยอินทรีย์นั้นได้จากธรรมชาติเลยนะครับ เช่นซากพืช ซากสัตว์หรือว่าพวกมูลสัตว์ต่างๆ ในเรื่องของราคานะครับ ปุ๋ยเคมีนั้นจะมีราคาแพงกว่า เพราะเนื่องจากว่าต้องผ่านกระบวนการทางเคมี มีต้นทุน มีวัตถุดิบ แต่ถ้าเป็นปุ๋ยอินทรีย์นั้นจะราคาถูก เพราะว่าเราสามารถนำเอาของเสียจากการเกษตรมาใช้ได้ ในส่วนในเรื่องของสารอาหารหรือธาตุอาหาร ปุ๋ยเคมีนั้นจะมีธาตุอาหารหลักเป็น เอ็น พี เค นะครับ ในสัดส่วนที่แน่นอน แต่ถ้าเป็นปุ๋ย อินทรีย์นั้นจะมีธาตุอาหารในสัดส่วนที่ไม่แน่นอน ขึ้นกับแหล่งของปุ๋ยอินทรีย์นั้นๆ นั้นในบทนี้นะครับ อาจารย์จะเน้นในเรื่องของการผลิตปุ๋ยเคมีเป็นหลัก เพราะว่าในปัจจุบันนั้นเราใช้ปุ๋ยเคมีในปริมาณที่มากขึ้น เราจะมาจำแนกประเภทของปุ๋ยเคมีนะครับ เราสามารถจำแนกประเภทของปุ๋ยเคมีเนี่ยตามธาตุปุ๋ย อันนี้คือการแบ่งกลุ่มแรกก็คือแบ่งตามชนิดของธาตุปุ๋ย ก็จะมีสามชนิดก็คือกลุ่มแรกคือปุ๋ยไนโตรเจน ถัดมานะครับคือปุ๋ยฟอสฟอรัส ถัดมาก็คือปุ๋ยโพแทสเซียม ในส่วนของปุ๋ยไนโตรเจนก่อนนะครับ ปุ๋ยไนโตรเจนเนี้ยเราก็จะพบปุ๋ยไนโตรเจนในรูปของสารประกอบ อย่างเช่นยูเรียนะครับ แอมโมเนียมซัลเฟต แอมโมเนียมไนเตรต หรือว่าแคลเซียมไนเตรต สารประกอบใดๆก็ตามที่มีไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบนั้น สามารถนำมาใช้เป็นปุ๋ยไนโตรเจนได้ ประโยชน์ของปุ๋ยไนโตรเจนที่มีกับพืชก็คือ ปุ๋ยไนโตรเจนนั้นจะช่วยในเร่งการเจริญเติบโตนะครับของลำต้น นะฮะ ส่วนปุ๋ยถัดมานะครับก็เรียกว่าปุ๋ยฟอสฟอรัส ปุ๋ยฟอสฟอรัสนั้นจะเป็นปุ๋ยเคมีที่ให้ธาตุฟอสฟอรัสในรูปของฟอสเฟต ประโยชน์ของปุ๋ยฟอสฟอรัสก็คือจะช่วยในเรื่องของการแบ่งเซลล์ ช่วยเร่งการเปลี่ยน แป้งให้เป็นน้ำตาล แล้วก็ช่วยให้รากแข็งแรงเร่งการเกิดผลผลิตทำให้ผลผลิตเนี่ยสุกเร็วขึ้น ปุ๋ยสุดท้ายครับคือปุ๋ยโพแทสเซียม ปุ๋ยโพแทสเซียมเนี่ยจะเป็นปุ๋ยที่มีธาตุ โพแทสเซียมเป็นองค์ประกอบนะครับ เรามักจะพบปุ๋ยโพแทสเซียมในรูปของโพแทสเซียมคลอไรด์ โพแทสเซียมซัลเฟต หรือว่าโพแทสเซียมไนเตรต ประโยชน์ของปุ๋ยโพแทสเซียมคือจะช่วยในเรื่องของการหายใจของพืช ช่วยในการผลิตแป้งน้ำตาลบำรุงพืชประเภทหัว อันนี้คือกลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มที่เราแบ่งตาม ชนิดของธาตุปุ๋ยนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งถ้าเราจะจำแนกปุ๋ยตามจำนวนธาตุอาหารหลัก เราก็จะแบ่งออกเป็นสามกลุ่ม กลุ่มแรกเขาเรียกว่าปุ๋ยเดี่ยวหรือแม่ปุ๋ยนะครับ ก็คือปุ๋ยที่มีธาตุปุ๋ยอยู่เพียงธาตุเดียว อย่างเช่นปุ๋ยไนโตรเจนอย่างเงี้ย ปุ๋ยฟอสฟอรัส ปุ๋ยโพแทสเซียม แต่ละปุ๋ยเนี่ยเราเรียกว่าปุ๋ยเดี่ยวหรือแม่ปุ๋ย แต่ถ้าเราเอาแม่ปุ๋ย มาผสมกันตามสัดส่วนเราจะเรียกปุ๋ยชนิดนั้นว่าปุ๋ยผสมนะครับอย่างเช่นอาจารย์เอาปุ๋ยไนโตรเจนมาผสมกับปุ๋ยฟอสฟอรัสก็จะเกิดปุ๋ยที่เอาไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมมาผสมกันในอัตราส่วน สิบหกเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เราจะเรียกว่าปุ๋ย สิบหก ยี่สิบ ยี่สิบ นะครับปุ๋ยถัดไปปุ๋ยสุดท้ายเกิดจากการเอาแม่ปุ๋ยมาผสมกันแล้วก็ทำปฏิกิริยาเพื่อให้เกิดเป็นสารประกอบต่างๆขึ้นปุ๋ยเชิงประกอบกับปุ๋ยผสมจะมีความแตกต่างกันปุ๋ยผสมเนี่ยเป็นการผสมทางกายภาพแต่ถ้าปุ๋ยเชิงประกอบเนี่ยจะต้องเอาแม่ปุ๋ยมาทำปฏิกิริยาเคมีเกิดเป็นสารประกอบชนิดใหม่ขึ้นมานะครับ นี่คือแนวโน้มของการใช้ปุ๋ยของของโลกนะครับสำรวจเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด เราจะเห็นได้ว่าจากกราฟไล่ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ จนกระทั่งถึง สองพันสิบสี่ นะครับปริมาณการใช้ปุ๋ยไนโตรเจนฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียมเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าประชากรโลกมันเพิ่มขึ้นทำให้ปริมาณการ ความต้องการผลผลิตทางการเกษตรก็เพิ่มตามดังนั้นจำนวนการใช้ปุ๋ยก็ต้องเพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับในส่วนของประเทศไทยเราเองเนี่ย การใช้ปุ๋ยเคมีก็มีมานานแล้วนะครับโดยในอดีตประเทศไทยเราไม่สามารถที่จะผลิตปุ๋ยเคมีได้ก็จะมีการนำเข้ามาจากต่างประเทศอย่างเช่น พวกแม่ปุ๋ยไนโตรเจนนะครับก็จะนำมาจากประเทศซาอุดิอาระเบียสหรัฐอเมริกาส่วนปุ๋ยฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนั้นก็จะเอามาจากแคนาดาแล้วก็เยอรมนี นะครับแต่หลังจากเราเริ่มมีการนำเข้านะครับถัดมาในปี สองสี่หกเก้า อันนี้ก็คือบริษัทพาราวินเซอร์สั่งปุ๋ยเคมีก็คือปุ๋ยแอมโมเนียมซัลเฟตนะครับนี่คือปุ๋ยไนโตรเจนชนิดหนึ่งนะครับนำเข้ามาจากนั้นก็จะเริ่มมีบริษัทต่างๆเนี่ยนำนำเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็พอปี สองพันห้าร้อย นะครับบริษัทยิปอินซอยเขาเริ่มมีการ นำแม่ปุ๋ยซุปเปอร์ฟอสเฟตชนิดธรรมดากับแม่ปุ๋ยแอมโมเนียมซัลเฟตเนี่ยมาผสมกันอันนี้เป็นลักษณะของปุ๋ยเชิงผสมนะครับเป็นปุ๋ยฟอสเฟตผสมกับปุ๋ยไนโตรเจน ถัดมาในปี สองห้าศูนย์หนึ่ง บริษัทเดียวกันเลยครับยิปอินซอย ก็จะสามารถตั้งโรงงานผลิตปุ๋ยผสมชนิดเม็ด นะฮะแล้วก็ในปี สองห้าศูนย์สอง เนี่ยทางกรุงเทพมหานครก็ได้ตั้งโรงงานผลิตปุ๋ยอินทรีย์ขึ้นมาจากขยะมูลฝอย ในปี สองห้าศูนย์หก ครับรัฐบาลได้จัดตั้งโรงงานผลิตปุ๋ยชื่อว่าบริษัทปุ๋ยเคมีอยู่ที่จังหวัดลำปางผลิตปุ๋ยแอมโมเนียมซัลเฟตกับปุ๋ยยูเรียซึ่งสองปุ๋ยเนี้ยเป็นปุ๋ยไนโตรเจน ถัดมาปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับบริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีก็เป็นบริษัทที่ เป็นผลิตปุ๋ยเคมีผสมชนิดใหญ่ที่สุดของแต่ปุ๋ยผลิตปุ๋ยเคมีผสมชนิดเม็ดที่ใหญ่สุดในประเทศไทย ตั้งอยู่ที่พระประแดงสมุทรปราการนะครับแล้วก็เอาปี สองห้าสองห้า รัฐบาลได้ตั้งบริษัทปุ๋ยแห่งชาติจำกัดมหาชนอันนี้คือสามารถที่จะผลิตปุ๋ยได้เองโดยไม่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศในปัจจุบันเนี่ยบริษัทนี้ก็ยังอยู่นะครับแต่เปลี่ยนชื่อเป็นบริษัทปุ๋ย เอ็น เอฟ ซี จำกัดมหาชนอันนี้เปลี่ยนชื่อมาตั้งแต่ปี สองห้าสี่เจ็ด นะครับเมื่อเราทราบประวัติของปุ๋ยเคมีในประเทศไทยแล้วเรามารู้จักกับคำศัพท์แล้วก็ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับปุ๋ยเคมีกันบ้างนะครับก็จะมีสองคำให้รู้จักคำแรกคือคำว่าสูตรปุ๋ยหรือเกรดปุ๋ย นะครับอันนี้ตามพระราชบัญญัติปุ๋ยปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เนี่ยเขากำหนดไว้ว่าเลยว่าบนกระสอบปุ๋ยจะต้องมีตัวเลขสามตัวเลขนะครับระบุไว้อย่างชัดเจนซึ่งจะเรียกตัวเลขทั้งสามตัวเลขเนี่ยเรียกว่าเกรดปุ๋ย นะฮะก็จะเป็นอย่างเช่นในรูปภาพเนี่ย นะครับก็ปุ๋ยนี้ยี่ห้อโกลแม็ก มีสูตรว่าสิบ สิบ สิบเห็นไหมครับสิบขีดสิบขีดสิบ แล้วแต่ละ ตัวเลขเนี่ยมีความหมายว่ายังไง ตัวเลขที่อยู่ตัวแรกเลขสุดเลยนะครับในรูปนี้คือเลขสิบอันนี้หมายถึงปริมาณของไนโตรเจนนะครับในหน่วยเปอร์เซ็นต์ ถัดไปครับ เลขตัวกลางอันนี้ก็จะหมายถึงปริมาณของโพแทสเซียม แสดงในรูปของโพแทชหรือโพแทสเซียมออกไซด์แล้วก็เลขสุดท้ายนะครับหมายถึงเปอร์เซ็นต์ของฟอสเฟต นะฮะซึ่งก็คือธาตุฟอสฟอรัสนั่นเองเพราะฉะนั้นปุ๋ยทุกชนิดจะต้องมีเกรดปุ๋ยกำกับเอาไว้อย่างเช่น ถ้าเราไปเดินตามร้านขายปุ๋ยเนี่ยอาจจะเจอปุ๋ย สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ อันนี้คือปุ๋ยไนโตรเจน ซึ่งเป็นแม่ปุ๋ยเห็นไหมครับมีไนโตรเจน สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ มี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ฟอสฟอรัสแล้วก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ โพแทสเซียมหรือเราอาจจะไปเจอปุ๋ย สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ อันนี้ก็หมายความว่ามีไนโตรเจน สิบหกเปอร์เซ็นต์ ฟอสฟอรัส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โพแทสเซียม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นั้นเวลาเราไปเดินตามร้านขายต้นไม้ขายปุ๋ยเนี่ยลองสังเกตดูนะครับบนกระสอบปุ๋ยจะมีสามตัวเลขนี้ซึ่งเราเรียกว่าเกรดปุ๋ยนั่นเอง อีกหนึ่งคำศัพท์นะครับอีกหนึ่งคำศัพท์ก็คือคำว่าอัตราส่วนปุ๋ยหรือเรโชปุ๋ย อันนี้จะหมายถึงเป็นสามตัวเลขเช่นเดียวกัน นะครับก็คือเป็นอัตราส่วนของไนโตรเจนต่อฟอสฟอรัสต่อโพแทสเซียม จะได้มาจาก การทำเกรดปุ๋ยให้เป็นตัวเลขอย่างต่ำยกตัวอย่างเช่นอาจารย์มีปุ๋ยซึ่งมีเกรด สิบหก สิบหก แปด ถ้าเราเอาแปดหารตลอดเนี่ยก็จะได้เรโชปุ๋ยเป็น สองต่อสองต่อหนึ่ง เห็นไหมครับอันนี้ก็มีความหมายว่าในปุ๋ยชนิดนี้มีไนโตรเจน ต่อฟอสฟอรัสต่อโพแทสเซียมเป็นอัตราส่วน สองต่อสองต่อหนึ่ง หรือเราไปเจอเกรดปุ๋ย สิบห้า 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 ซึ่งทำเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำได้ หนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่ง ก็หมายความว่าในปุ๋ยนี้มีไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมในสัดส่วนที่เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็สามารถที่จะสามารถแปลความหมายจากกระสอบปุ๋ยได้นะครับ เราจะพูดถึงกันต่อไปถึงกระบวนการผลิตปุ๋ยเคมี ซึ่งในคลิปที่หนึ่งนี้นะครับ อาจารย์จะพูดเฉพาะปุ๋ยไนโตรเจนกันก่อน ซึ่งปุ๋ยไนโตรเจนเนี้ยนะครับ จะเป็นปุ๋ยที่ได้จากการสังเคราะห์ ซึ่งก็จะมีปุ๋ยมากมายหลายชนิดครับที่เป็นปุ๋ยไนโตรเจน อย่างเช่นในในรูปภาพเนี้ยก็จะมีปุ๋ยยูเรียนะครับ ปุ๋ยยูเรียเป็นปุ๋ยไนโตรเจนชนิดหนึ่ง ปุ๋ยแอมโมเนียมไนเตรต แอมโมเนียมซัลเฟต แอมโมเนียมฟอสเฟต จะเห็นว่าปุ๋ยทั้งหมด สี่ ชนิดนี้ นะครับ มีสารตั้งต้นก็คือแอมโมเนีย นะครับ <coughs> มีสารต้นคือแอมโมเนีย แอมโมเนียจะทำปฏิกิริยากับสารประกอบต่างๆ ก็จะเกิดเป็นปุ๋ยไนโตรเจนที่แตกต่างกัน นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูการผลิตแอมโมเนียกันก่อน เพราะแอมโมเนียเนี่ยคือวัตถุดิบหลักของเรานะครับ แอมโมเนียจะสังเคราะห์ได้จากกระบวนการสังเคราะห์ผ่านแอมโมเนีย หรือ ammonia synthesis process ก็จะใช้ไนโตรเจนนะครับ ทำปฏิกิริยากับไฮโดรเจนในอัตราส่วนไนโตรเจนหนึ่งโมลกับไฮโดรเจนสามโมล โดยใช้เหล็กออกไซด์เป็นตัวเร่งปฏิกิริยา อุณหภูมิ สามร้อยถึงห้าร้อย องศาเซลเซียส ความดัน หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อยห้าสิบ เอ ที เอ็ม เราจะได้แอมโมเนียออกมา จากนั้นจะแอมโมเนียเนี้ยไปทำปฏิกิริยากับสารอื่นๆ เพื่อให้เกิดเป็นปุ๋ยไนโตรเจนที่มีความหลากหลาย เราจะเริ่มต้นจากปุ๋ยไนโตรเจนชนิดแรกนะครับ ซึ่งเป็นปุ๋ยที่มีธาตุไนโตรเจนสูงสุด ตัวนี้คือปุ๋ยยูเรียนะครับ ปุ๋ยยูเรียเนี่ยก็จะเป็นสูตรตามในรูปภาพเลยครับ นะเป็นลักษณะสูตรแบบนี้นะฮะ เอ็น เอช สอง ซี บนบน โอ เอ็น เอช สอง ซึ่งเป็นปุ๋ยที่มีไนโตรเจนอยู่สูงสุด แล้วก็จัดเป็นแม่ปุ๋ยด้วย ลักษณะของปุ๋ยยูเรียเนี่ยจะเป็นเม็ดสีขาว ในรูปภาพที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นสูตร สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ นะครับ อันนี้ก็จะมาจากยี่ห้อตาใบ หัววัว เห็นไหมครับ อันนี้แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่ามีไนโตรเจน สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ไม่มีฟอสฟอรัส แล้วก็ไม่มีโพแทสเซียม ลักษณะของปุ๋ยไนโตรปุ๋ยยูเรียเนี่ยจะเป็นของแข็งดูดความชื้นง่ายละลายน้ำได้ดี วิธีการผลิตปุ๋ยยูเรียจะได้จากปฏิกิริยาสองขั้นตอน นะครับ โดยการนำเอาแอมโมเนียไปทำปฏิกิริยากับคาร์บอนไดออกไซด์ นะครับ ก็จะเกิดเป็นแอมโมเนียมคาร์บอเมตเป็นเกลือชนิดหนึ่งตามปฏิกิริยาในสมการที่หนึ่ง นะครับ โดยจะทำที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแป แปดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบ องศาเซลเซียส ความดัน หนึ่งร้อยสี่สิบถึงสองร้อยห้าสิบ เอ ที เอ็ม จากนั้นแอมโมเนียมคาร์บอเมตจากสมการที่หนึ่งก็จะเกิดการสลายตัวได้เป็นยูเรียและได้น้ำเป็น by product นะครับ อาจารย์จะพูดถึงแผนผังการผลิตยูเรีย นักศึกษาลองไล่ตามไปนะครับ อาจารย์เขียนตัวเลขกำกับตามอุปกรณ์ต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าฟังไม่ทันเนี่ย อาจารย์ก็จะมีรายละเอียดอยู่ในสไลด์อีกสองสไลด์ถัดไปให้เราสามารถอ่านทบทวนได้นะครับงั้นเดี๋ยวเราเริ่มที่แผนภาพรูปนี้กันจากอุปกรณ์ตัวที่หนึ่ง เราจะผลิตปุ๋ยยูเรียก็ต้องมีวัตถุดิบก็คือแอมโมเนียกับคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ เราจะป้อนแอมโมเนียเหลวเข้ามาในอุปกรณ์หมายเลขหนึ่งก็คือ Multi Stage Pump ก็คือการปั๊มหลายขั้นตอน แอมโมเนียจะถูกปั๊มนะครับหลายขั้นตอนจนกระทั่งมีความดันสูง นะครับ ก็จะเข้าสู่ reactor หมายเลขสามซึ่งก็คือ Urea Synthesis Tower นะครับเป็น reactor ในการสังเคราะห์ยูเรีย ส่วนอุปกรณ์ตัวที่สองเราก็จะป้อนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปผ่านคอมเพรสเซอร์ คอมเพรสเซอร์ก็จะอัด ซี โอ ทู นะครับ เข้าไปใน reactor หมายเลขสามเช่นเดียวกัน ให้ไปทำปฏิกิริยากัน โดยจำนวนโมลของแอมโมเนียที่ป้อนเข้าไปเนี่ยจะใช้แอมโมเนีย สามถึงห้า โมล ขณะที่ป้อน ซี โอ ทู เข้าไป หนึ่ง โมล คือเราจะป้อนแอมโมเนียให้ excess นะครับ เพื่อให้ปฏิกิริยาเนี่ยมันสามารถเกิดยูเรียได้มากนั่นเอง จากจากนั้นนะครับเมื่อทั้งแอมโมเนียทั้งยูเรียเข้าสู่ reactor หมายเลขสามก็คือ Urea Synthesis Tower ก็จะเกิดปฏิกิริยาขึ้นใน reactor นี้ที่ความดัน หนึ่งร้อยแปดสิบ เอ ที เอ็ม และอุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า องศาเซลเซียส ดังนั้นผลิตผลิตภัณฑ์ที่ได้ออกมานะครับ ก็จะออกมาเป็นยูเรียแน่นอน ได้แอมโมเนียมคาร์บอเมตซึ่งเกิดขึ้นแล้วก็ ไม่ถูกเปลี่ยนในสมการที่สอง ได้แก๊ส ซี โอ ทู ที่เหลืออยู่ แล้วก็ได้น้ำนะครับเป็น by product ทั้งหมดนี้นะครับทั้งหมดนี้เนี่ย ก็จะถูกส่งต่อเข้าไปในอุปกรณ์หมายเลขสี่ ก็คือหอกลั่น เราจะทำการกลั่นนะครับยูเรียออกมานะได้ยูเรียออกมา ในขณะที่ด้านบนของหอกลั่นเนี่ยก็จะเป็นสารที่เราไม่ต้องการ ก็คือแอมโมเนียมคาร์บอเมต แอมโมเนีย ซี โอ ทู และน้ำ อาจารย์ลืมพูดไปครับว่าในอุปกรณ์หมายเลขสามเนี่ยจะมียูเรียจะมีแอมโมเนียออกมาด้วยนักศึกษาสามารถเติมเพิ่มเข้าไปนะครับ อุปกรณ์หมายเลขสามสิ่งที่ออกมาก็จะมียูเรียแอมโมเนียมคาร์บอเมตแอมโมเนีย ซี โอ ทู และน้ำนักศึกษาช่วยเติมแอมโมเนียเพิ่มเข้าไปนะครับจบอีกครั้งหนึ่งนะครับผลิตภัณฑ์จาก Urea Synthesis Tower นั้นเข้าสู่หอกลั่น ก็จะกลั่นยูเรียออกมาเป็น Product ที่ต้องการ ส่วนที่ออกไปทางด้านบนหอกลั่นนั้น ก็จะเป็นแอมโมเนียมคาร์บอเนต แอมโมเนีย ซี โอ ทู และน้ำ จะถูกป้อนผ่านปั๊มกลับเข้าไปสู่ urea Synthesis Tower อีกครั้งหนึ่ง เป็นการรีไซเคิลสารตั้งต้นกลับเข้าไปนะครับ จากนั้นยูเรียที่ออกจากอุปกรณ์หมายเลขสี่ก็คือหอกลั่นเนี่ยจะทำการให้ความร้อนนะครับทำการให้ความร้อนแล้วก็เข้าสู่ flash drum หรือถังวาบหมายเลขห้าซึ่งแน่นอนว่าในขั้นตอนนี้จะเกิดการลดความดันลงอย่างรวดเร็วนะฮะก็จะเกิดการกลายเป็นไอของแอมโมเนีย ซี โอ ทู และน้ำรีไซเคิลกลับขึ้นไปนะครับใน reactor หมายเลขสามส่วนที่ออกมาจากถังวาบก็จะเป็นแอมโมเนียที่มีความเข้มข้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราสามารถที่จะนำบางส่วนของยูเรีย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นนำไปจำหน่ายได้ อีกส่วนหนึ่งของยูเรีย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ได้จำหน่ายเนี่ยก็จะเข้าไปสู่อุปกรณ์ก็คือเครื่องระเหยนะครับในเครื่องระเหยเนี่ยจะทำการระเหยน้ำออกไปที่สุญญากาศทำให้ได้แอมโมเนียที่มีความเข้มข้นสูงถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เราเรียกว่า molten urea เราจะป้อน molten urea นั้นเข้าไปในอุปกรณ์หมายเลขเจ็ดก็คือ piling tower หรือเรียกว่า dryer ก็ได้นะครับลักษณะของ piling tower ก็คือเราจะมีการป้อนอากาศร้อนเข้ามาไหลขึ้นขณะเดียวกัน molten urea ก็จะไหลลงเกิดการไหลสวนทางกันนะครับ molten urea เจออากาศที่ร้อนก็จะเกิดการระเหยน้ำทำให้ได้ molten urea ทำให้ได้ยูเรียเนี่ยที่มีลักษณะเป็นเม็ดปุ๋ยยูเรียเนี่ยตกลงมาบนสายพานสามารถที่จะนำไปบรรจุถุงส่งขายได้นะครับนี่คือทั้งหมดของแผนผังการผลิตยูเรีย ซึ่งนักศึกษาสามารถไปอ่านเพิ่มเติมในแต่ละขั้นตอนจากในสไลด์หน้า ยี่สิบสอง และในสไลด์หน้า ยี่สิบสาม ได้นะครับนี่คือปุ๋ยยูเรียซึ่งเป็นปุ๋ยที่มีไนโตรเจนสูงสุด ถัดไปครับเป็นปุ๋ยชนิดที่สองเป็นปุ๋ยแอมโมเนียเป็นปุ๋ยยูเรียอยู่เราเรียกว่าปุ๋ยแอมโมเนียมซัลเฟตนะครับสูตรของมันก็คือทั่วไปครับ เอ็น เอช สี่ วงเล็บสอง เอส โอ สี่ เป็นปุ๋ยที่มีรูปภาพตามทางด้านขวาของนักศึกษาเลยนะครับเป็นปุ๋ยที่มีลักษณะเป็นของแข็ง มีความแข็งสูงนะครับมีความคงตัวทางเคมีไม่ค่อยชื้นไม่จับตัวเป็นก้อนแต่มีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือว่าจะมีปริมาณไนโตรเจนต่ำเพียง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในภาพนะครับเป็นปุ๋ยแอมโมเนียมซัลเฟตยี่ห้อพาลิชสูตรปุ๋ย ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ ศูนย์ อันนี้จะเป็นแม่ปุ๋ยครับมีไนโตรเจน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งข้อเสียของปุ๋ยแอมโมเนียมซัลเฟตก็คือในสารประกอบนี้เนี่ยมีซัลเฟอร์เป็นองค์ประกอบ ซึ่งเมื่อใช้ไปในดินจะทำให้ดินเนี้ยมันเกิดเกิดความเปรี้ยวเรียกว่าดินเป็นกรดนะครับเพราะนั้นไม่เหมาะกับการใช้ในดินที่เป็นกลางแต่จะใช้ในดินที่เป็นเป็นด่างได้ดีนะครับถ้าเรามีดินที่เป็นด่างเนี่ยเราเติมปุ๋ยแอมโมเนียมซัลเฟตเข้าไปความเป็นกรดของปุ๋ยชนิดนี้จะทำให้เกิดการสะเทินกับดินที่เป็นด่างทำให้ดินนั้นเป็นกลางสามารถใช้เพาะปลูกได้ นะครับวิธีการเตรียมปุ๋ยแอมโมเนียมซัลเฟตสามารถเตรียมได้จากสองวิธีวิธีแรกก็คือเตรียมจากปฏิกิริยาระหว่างแอมโมเนียกับกรดซัลฟูริก นะครับได้แอมโมเนียมซัลเฟต อีกวิธีหนึ่งก็คือเตรียมจากแอมโมเนียมคาร์บอเนต กับยิปซัมยิปซัมก็คือแคลเซียมซัลเฟต นะครับออกมาได้ปุ๋ยแอมโมเนียมซัลเฟต การผลิตปุ๋ยชนิดนี้ไม่มี process นะครับเป็นแค่สมการ ถัดไปครับปุ๋ยไนโตรเจนชนิดที่สามก็คือปุ๋ยแอมโมเนียมไนเตรตสูตรก็ตรงตัวเลยครับ เอ็น เอช สี่ เอ็น โอ สาม นี่คือหน้าตาของปุ๋ยแอมโมเนียมไนเตรตก็จะเป็นปุ๋ยเป็นเม็ดสีขาวละลายน้ำได้ดีดูดความชื้นได้ง่ายนะครับจะคล้ายๆกับปุ๋ยยูเรียแต่ถ้าเกิดใช้ในดิน ก็จะทำให้ดินนี้เกิดความเป็นกรดได้เพราะนะเพราะว่าในปุ๋ยเนี้ยมันมีพวกไนเตรตอยู่นะครับดินจะเป็นปุ๋ยได้ง่ายโทษทีครับดินก็จะเป็นกรดได้ง่ายมีไนโตรเจนสูงอยู่ที่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือรองลงมาจากปุ๋ยยูเรียนั่นเองวิธีการสังเคราะห์นะครับได้จากวิธีการ ที่เราจะนำเอาแอมโมเนียทำปฏิกิริยากับกรดไนตริกเกิดเป็นแอมโมเนียมไนเตรตโดยใช้กระบวนการที่เรียกว่า Stengel Process เดี๋ยวเราไปดูกระบวนการนี้กันนะครับในแผนภาพถัดไป อันนี้ก็จะเป็นกระบวนการ Stengel Process สำหรับผลิตปุ๋ยแอมโมเนียมไนเตรตกระบวนการนี้นะครับก็จะเริ่มต้นจากเราก็จะนำเอาแก๊สแอมโมเนียที่ผ่านการให้ความร้อนแล้วเรียกว่า preheat ammonia ป้อนเข้าไปกับกรดไนตริกที่ preheat แล้วนะครับเข้าไปสู่ reactor นะฮะจากนั้นก็จะเกิดปฏิกิริยากลายเป็นแอมโมเนียมไนเตรตซึ่งมีสถานะเป็น aqueous หรือสารละลาย เราก็จะนำเข้าสู่ separator ก็คือเราจะทำการแยกด้วยเครื่องระเหยนะครับเราจะทำการแยกน้ำออกไปจากสารละลายแอมโมเนียมไนเตรตเราจะได้ที่ทางออกเป็นความเข้มข้นแอมโมเนียมไนเตรต เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราจะเรียกว่า molten ammonium nitrate เราก็จะส่ง molten ammonium nitrate นี้นะครับเข้าสู่อุปกรณ์ถัดไปก็คือ peeling tower ซึ่งเราเคยเห็นในการผลิตยูเรียเมื่อตะกี้นี้นะครับก็คือเราจะพ่น molten ammonia ลงมาตามเส้นประในรูปภาพขณะเดียวกันเราก็จะพ่นอากาศขึ้นไป ซึ่งเป็นอากาศร้อนนะครับทำให้ที่ด้านล่างของ Peeling Tower เนี่ยเกิดเป็นเม็ดของแอมโมเนียมไนเตรตเกิดขึ้น จากนั้นเราก็จะทำนำเอาเม็ดแอมโมเนียมไนเตรตนี้ไปทำการลดอุณหภูมิลงผ่านเครื่องทำความเย็นจนกระทั่งได้เม็ดของปุ๋ยออกมา เราจะทำการคัดขนาดไปผ่านตะแกรงร่อนนำปุ๋ยไปเคลือบเม็ดนะครับ แล้วก็บรรจุถุงส่งขายต่อไป อันนี้คือทั้งหมดเป็นขั้นตอนการผลิตแอมโมเนียมไนเตรตนะครับ ในส่วนของคลิปที่หนึ่งก็คือจบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะติดตามคลิปที่สองกันต่อไปในภายหลัง เดี๋ยวอาจารย์จะรีบลงคลิปที่สองให้นะครับ งั้นคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ